สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ สินค้าขายดีของไทหินเจียนะครับ มีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ว่าที่ไทหินเจียเราเนี่ย มีใบตัดอะไรบ้าง วันนี้เลยอยากขอเสนอเลยตัวนี้เลยครับ ใบตัดยี่ห้อ WOSHOL นะครับ ซึ่งใบตัดยี่ห้อ WOSHOL ที่ไทหินเจียของเราเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ 6 นิ้วนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือใบตัด WOSHOL 6 นิ้วนะครับ หรือว่าใบตัดตามมือก็เรียกได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นแบบว่าข้างหลังจะไม่มีใยตารางนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น 6 นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่มี ตารางอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะต่างกันนิดหน่อย แต่ขนาดอะไรใกล้เคียงกันครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นขนาด 7 นิ้วครับ หรือว่า 7.5 เป็น 180 มิลนะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อ WOSHOL เหมือนกันนะครับ ครับ ขนาดที่เรามีอีกขนาดนึงก็คือ 8 นิ้วนะครับ เป็นขนาด 8 นิ้ว หรือ 200 มิลนะครับ ตัวนี้
ครับผมก็จะมาพูดเรื่องสเปคของตัวขายดีกันนะครับ ตัวใบตัด WOSHOL นะครับ ตัวนี้ขายดีจะเป็นรุ่น 7.5 นิ้วหรือว่า 7 นิ้วก็ได้นะครับ ตัวนี้ความโตนอกของมัน diameter ก็คือ 180 มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ โตนอก 180 นะครับ ความบางนี่จะอยู่ที่ 1.2 มิลนะครับ ถือว่าบางเลย ถ้ายิ่งบางจะยิ่งตัดได้คมนะครับ ใบตัด แล้วก็รูเพลาครับ ตรงนี้นะครับ ขนาดก็จะอยู่ที่ 32 มิลนะครับ รูเพลา 32 มิล และความเร็วรอบตัวนี้จะอยู่ที่ 7,800 นะครับ ครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ